สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีข่าวจากฝั่ง ดี ซี และ Marvel ในเวอร์ชั่นของจักรวาลหนังเนี่ยมันเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าข่าวข่าวนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะดีใจเป็นอย่างมากเลย เพราะดูเหมือนว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมทางจักรวาล ดี ซี เนี่ยเหล่านักแสดงที่เป็นนักแสดงชั้นนำเลยเนี่ยนะครับก็อยากจะมาจักรวาล Marvel เหลือเกินนะครับแต่มาในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอเคเขารับบทใน ดี ซี บทหนึ่งแล้วเนี่ยจะมารับบทอีกบทใน ดี ซี นะครับพวกเขาต้องการให้ตัวละครที่พวกเขาเล่นจากฝั่ง ดี ซี เนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรวาล Marvel เลยนะครับผมซึ่งก็มีหลายๆคนเนี่ยออกมาเรียกร้องเป็นอย่างมากเลยนะครับให้เกิดการทำ crossover กันระหว่าง ดี ซี และ Marvel นะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของ The Rock ก็ได้ออกมาพูดนะครับโดยวันนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของ The Rock และตัวของ Gal Gadot กันเลยดีกว่านะตัวของ Black Adam แล้วก็ Wonder Woman ว่าพวกเขานั้นอยากจะเข้ามาอยู่ในจักรวาล Marvel ได้ยังไงกัน ตัวของ The Rock เนี่ยได้พูดว่าตัวของเขาเนี่ยมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนก็แล้วกัน เพราะนั่นคือตัวตนของเขานะครับผมและตัวของเขาเนี่ยมักจะมองโลกในแง่ดีเป็นอย่างมากในวงการภาพยนตร์ในแบบแวดวงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างการสร้างเรื่องราวเป็นหนังออกมาเนี่ยสร้างเรื่องราวต่างๆออกมา จากเรื่องราวของตัวละครจากการ์ตูน ดี ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮีโร่และวายร้ายเนี่ยนะครับเขาก็พยายามมองในแง่บวกเอาไว้ เพราะว่าเขามองเห็นเลยว่าในอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มีการสร้างหนังเป็นแบบเหล่าฮีโร่เหล่าวายร้ายของ Marvel ขึ้นมาคือ The Rock เนี่ยเปรียบเหมือนว่าโอเค ดี ซี เนี่ยเปรียบเหมือนถนนสายหนึ่งถูกไหม Marvel เองก็เหมือนถนนสายหนึ่งเหมือนกันพวกเขาเนี่ยก็แล่นไปตามเส้นทางของตัวเองนะครับ ดี ซี ก็มีหนังวายร้ายหนังฮีโร่อะไรออกมาตามยุคตามสมัยยุคใหม่ก็คงจะมีหนังวายร้ายออกมามากขึ้นนาง Marvel เองเนี่ยก็มาในลักษณะเดียวกันเลย ซึ่ง Marvel มันเป็น MCU ถูกป่ะมันก็มีความยิ่งใหญ่มีซีรีส์มีนู่นมีนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ The Rock เนี่ยเขาให้ความเห็นว่าเราไม่ควรจะมีแบบแค่ไอ้สองอย่างเนี้ยให้ถนนสองเส้นมันตรงไปเรื่อยๆให้คนดูอ่ะมันดูไปเรื่อยๆหรอก คิดว่าไอ้ถนนสองเส้นเนี้ยมันควรจะมีข้ามกันมาเจอกันบ้างนะครับก็คืออยากให้ตัวละคร ดี ซี มาเจอกับ Marvel Marvel ไปเจอกับ ดี ซี บ้าง ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เองเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตในสมัยฉบับ comic ที่แบบว่า ดี ซี กับ Marvel มันรักกันอยู่นะครับผมก็คือแบบว่าทำ comic crossover กันอยู่หลายครั้งหลายคราวเลย ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนอกจากส่วนของ The Rock ได้ออกมาพูดแล้วว่าต่อจาก The Rock พูดนะครับผมก็มีตัวของ Gal Gadot ขวัญใจหลายๆคนเลยถูกไหม Wonder Woman สุดสวยเนี่ยนะครับผมใครๆก็ชอบนะครับโดยตัวของ Gal Gadot เนี่ยมารับบทในฝั่งของดิสนีย์มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือรับบทเป็นตัวร้ายใน Snow White เวอร์ชันคนแสดงนะครับมาเป็น Evil Queen นะครับผมแต่ตัวของเธอเองเนี่ยด้วยความที่เธอเป็นฮีโร่ของทางฝั่ง ดี ซี อยู่แล้ว ทาง Wonder Woman เนี่ยเธอก็ได้พูดว่าสำหรับโอกาสที่จะทำ crossover กันเนี่ยนะครับผมบางทีมันอาจจะหาทางทำอะไรบางอย่างได้ เช่นให้ Wonder Woman เนี่ยเฮ้ยมาปรากฏตัว ใน Avenger เฉยเลยจู่ๆ Wonder Woman เนี่ยหลุดจักรวาลข้ามมาต้องมาช่วย Avenger สู้ หรือว่าในบางครั้งอาจจะเป็น Avenger เนี่ยปรากฏตัวออกมาหา Wonder Woman แบบ Wonder Woman อยู่ในหนังเดี่ยว จู่ๆ Avenger โผล่มา สองสาม คน แล้วมาช่วยกันสู้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าอย่างอีเวนต์ลักษณะนี้เนี่ยมันก็มีในเกมอย่าง Fortnite อย่างเงี้ยถูกไหมจู่ๆเอา Fortnite มี Marvel มาช่วยสู้เอา Fortnite มี DC มาเฉยณปัจจุบันนี้โลกแห่ง Fortnite แม่งกลายเป็นโลกแบบ Metaverse ไปแล้วกลายเป็นโลกเหมือนแบบ Ready Player One ไปแล้วนะครับเอาเราเล่นเป็นโงกุลอย่างเงี้ยโงกุลไปสู้กับนารูโตะโงกุลมาเจอกับแบบ Batman Who Laughs โงกุลมาเจอกับแบบ Ironman คือมันมีอะไรแบบนั้นหมดเลย หรือจะไปเจอกับ Rick and Morty เนี่ย Fortnite ก็ทำได้นะครับ ก็เลยคิดว่าโลกของเกมมาแล้วโลกของ comic ก็ไปแล้วนะครับ ก็คงจะเหลือแค่โลกของหนังเท่านั้นแหละ ซึ่งตัวของ Gal Gadot ก็ได้พูดต่อว่าตัวของเขาเนี่ยเปิดกว้างเป็นอย่างมากและไม่ปิดโอกาสอะไรเลย ตัวของเธอเนี่ยชอบทั้ง ดี ซี แล้วก็ Marvel เลยนะครับผมแล้วมารอดูกันว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีการข้ามฟากกันมาไหมหรือว่าอาจจะไม่ได้ข้ามฟากมาในฐานะของ Wonder Woman The Rock เองอาจจะไม่ได้ข้ามฟากมาในฐานะของ Black Adam แต่อาจจะมารับบทเป็นบทใหม่ไปเลยก็ได้นะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ใน MCU ไปเลย ผมก็ยินดีเหมือนกันนะครับก็หวังว่าเรื่องราวนี้นั้นจะออกมาด้วยดี แล้วก็หวังว่าเราจะได้เห็นการ cross over กันระหว่างจักรวาล Marvel และ DC โดยเร็วนะครับผมถ้าได้เห็นในช่วงเวลาถึง สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่โอเคแล้วนะ ยังไงก็รอดูกันได้เลยนะครับก็คงต้องรอให้ DC เนี่ยปลุกปั้นจักรวาลของตัวเองมาในระดับหนึ่งก่อนนะแล้วมาปะกันนะคงจะเป็นอะไรที่เจ๋งโคตรๆอย่างแน่นอน ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ